เพื่อนๆคะเมื่อวานนี้ฝนมาลมมานะคะ เพื่อนๆทุเรียนร่วงอีกแล้ว นี่ค่ะ เสียดายมากเลยลูกนี้ลูกก็ย้ายใหญ่ มีเนื้อมีหนังแล้วแต่ยังไม่แก่ นะคะ ฝนมาลมมาเมื่อวาน นี่ทุเรียนฉีกลงมาเลยค่ะ เสียดายมากเลย ปีนี้ก็ รอบที่สองรอบที่สามแล้วที่ทุเรียนฉีกลงมาแบบนี้ค่ะ เนี่ย ฉีกลงมาแบบนี้เลย เสียดายมากเลยค่ะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ถ้าโตก็หลายกิโลอยู่เนาะ เสียดายค่ะ เสียดาย นี่ค่ะ เสียดายมาก แต่ก็ทำไงได้เนาะ ฉีกลงมาแล้วก็ต้องทำใจอะค่ะ ทำใจได้อย่างเดียว อย่างอื่นก็ เอ่อ หวังว่าจะได้เอาไว้กินไว้ขายก็ มันก็ได้แค่นี้เนาะ เนี่ย กำลังใจนะคะเพื่อนๆ มาให้กำลังใจป้าศรีนะคะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆเลยค่ะ